และคลิปนี้นะครับก็จะเป็น อี พี หนึ่ง นะครับ เป็นเรื่องราวของ episode เรื่องของการเทรดของผมนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง อี พี หนึ่ง จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี่สตูดิโอ Channel นะครับ Channel เนี้ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าผมเป็นสายนักขุดมาก่อนนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นเทรดเดอร์นะ จริงๆก็เรื่องราวของนักขุดกับเทรดเดอร์เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันตลอดนะครับ เอาเป็นว่าขุดมาแล้วเนี่ยได้เหรียญมาเราจะขายเมื่อไหร่เราไม่รู้เลยอะไรเงี้ยครับ หรือขุดมาแล้วได้เงินเนี่ยเราจะเอามาลงทุนอะไรเพิ่มเติมหรือเอามาเทรดอะไรยังไงนะครับ คลิปนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเป็นเรื่องราวของการเริ่มต้นแล้วกันเนาะว่าใครที่อยากจะเอออยากจะลองแปลงนะครับ อยากจะเป็นนักขุดเหมือนเป็นนักขุดอย่างผมมาแล้วเนี่ยเราก็เฮ้ยเราจะทำ profit เพิ่มเติมยังไง หรือว่าช่วงนี้เนาะเป็นขาลงของตัวเหรียญคริปโตนะครับ ก็บางคนแล้วกันอย่างผมเองเนี่ยก็จะใช้วิธีการเทรดเนี่ยเพื่อหาค่าไฟนะแล้วก็เหรียญที่ขุดมาเราก็จะได้ไม่ต้องขายอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นการ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก็โอเคครับเมื่อคนอันนี้นะก็เป็นพื้นฐานเรื่องของการเริ่มเทรดนะครับ เอาเป็นว่าเราต้องรู้จักเรื่องของ สาม เอ็ม ก่อนนะครับ อี พี นี้เนี่ย อี พี หนึ่ง นะครับ ผมขอเล่าแค่เรื่องของ สาม เอ็ม ละกันเนาะ สาม เอ็ม ที่ควรจะต้องรู้นะครับ ในเรื่องของการเทรดเนาะก็อันแรกเลยเนาะก็คือ mindset นะครับ mindset เนี่ยเอาเป็นว่า mindset เราต้องดีก่อนนะแล้วเราถึงจะเทรดได้ดีนะอ่าอันนี้เท่าที่ผมลองอยู่ในตลาดมาเนี่ยก็ mindset เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเมนหลักนะที่แบบว่าผมว่าเออมันต้องมี mindset ที่ดีก่อน ถ้า mindset ไม่ดีเนี่ยเทรดไม่ดีแน่นอน อันนี้นะโดยส่วนตัวนะ อันที่สองนะเรื่องของ money management อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเหมือนความรู้เบื้องต้นแล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดนะว่าเฮ้ยถ้าเราเสียเท่านี้ไปแล้วเราจะยังไงหรืออะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะเอามาอ่าเป็นการวางแผนเรื่องของการเงินนี่แหละนะว่าเฮ้ยทำยังไงไม่ให้หมดตัวนะมันจะอยู่ในเรื่องของ money management บางคนเนี่ยเทรดไปแล้วก็เฮ้ย ได้ดีอ่ะดีก็ดีไปบางคนเทรดแล้วหมดตัวเอออันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ money management ที่ยังไม่ดี อันที่สามนะเรื่องของ method นะครับ method เนี่ยก็เป็นวิธีการนะวิธีการเทรดเอาเป็นว่าเอ่อมันเป็นเรื่องว่าเออแผนเราจะทำยังไงเข้าซื้อออกอะไรตรงไหนนะครับ ก็เป็นเรื่องของ method ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าพอเรารู้ว่า สาม เอ็ม หลักๆมีอะไรเนาะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดแต่ละหัวข้อกันนะครับ อันนี้นะครับเรื่องของ mindset นะผมขออนุญาตอ้างอิง อพอดีไปดูเว็บเข้ามานะ ผมว่าดีนะครับเขาเรื่องเว็บนี้นะครับก็คือ my trading skill dot com นะครับ เรื่อง improve trading mindset นะครับ อันแรกเลยเนาะเขาก็บอกว่า develop an effective morning routine นะครับ ให้ตื่นเช้ามาเนาะให้มีให้มีอะไรสักอย่างทำมีแบบว่าอย่างเช่นบางคนนะ ใช้วิธีไปชงกาแฟมานั่งอ่ะนั่งคิดวิเคราะห์อะไรเงี้ยเนาะเออเพื่อสร้างสมาธิอะไรประมาณนี้นะเท่าที่ผมเข้าใจนะ อันที่สองนะก็คือ never stop learning นะข้อนี้สำคัญนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมก็ เป็นนักขุดมาก่อนเนาะก็เนี่ยเราก็มาเริ่มเทรดเนาะก็ถือว่าเออมีการเรียนรู้มีการแบบว่าหาความรู้เรื่อยๆนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะอันที่สามนะ always have and losses under control นะครับ อันนี้เนี่ยข้อนี้สำคัญเนาะจริงๆมันเชื่อมโยงกับตัว money management เนาะก็ต้องมีการแบบว่าบริหารความเสี่ยงนะครับ แบบว่า เทรดยังไงให้แบบว่าเฮ้ย ไม่เจ๊งไม่ขาดทุนนะครับ โอเค อันที่สี่เนาะ keep a trading journal นะครับอ่าก็คือ spot common mistake นะครับ แล้วก็ fine tune ก็คือมีการปรับเปลี่ยน strategy ในการเทรดตลอดเวลานะครับ อันที่ห้านะ observe other นะครับ ก็คือไปดูชาวบ้านเขาบ้างนะ ไม่ใช่เทรดอยู่คนเดียว คิดอยู่คนเดียวเนาะ ไปดูแนวคิดคนอื่นบ้างว่า เฮ้ย คนนู้นเขาคิดยังไง เฮ้ย คนนี้เขาคิดยังไง บางทีผมเองยังไปแอบดูช่องอื่น เฮ้ยทำไมเขาคิดงั้นวะ เฮ้ย เขาคิดเหมือนเรา เฮ้ย เขาคิดไม่เหมือนอะไรเงี้ยเนาะ เออ ก็จะได้เอามาปรับจูนนะ มันเป็นเรื่องที่แบบคาบเกี่ยวคาบเกี่ยวกันนะ อันที่หกนะครับ control your emotion นะครับ อ่า ก็คือเวลาที่แบบได้นะ ก็อย่าแบบดีใจเวอร์วังเนาะ หรืออย่าชะล่าใจเกินไปอะไรเงี้ยเนาะ แต่เวลาที่เสียเนาะ ก็แบบอย่าจมปักอยู่กับความเจ็บปวดอะไรเงี้ยนะครับ ผมคิดว่างั้นเนาะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนาะ ก็คือเราต้องฝึกให้มันมีวินัยนะ เออ ไอ้คำว่าวินัยเนี่ยมันทำยากอยู่เหมือนกันเนาะ เรื่อง emotion เนี่ยแบบว่าในในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญแหละนะ อันที่เจ็ดนะครับ เรื่องของ remember that the market is not neither moral and nor immoral นะครับ ก็เป็นว่าตลาดมันผมว่านะ มันต้องมีขึ้นมีลงนะ เอาเป็นว่า ก็ต้องเข้าใจตลาดมันนะ คิดว่าประมาณนั้นแหละเนาะ โอเค อ่า mindset นะ เอาเป็นว่าโดยสรุปนะ ภาพรวมทั้งหมดนะครับ ผมเท่าที่ผมดูมานะครับ ตัว mindset ทั้งหมดเนี่ย ให้คิดในเชิง positive นะครับ หรือให้คิดแบบว่า เออ มันมีขึ้นมีลงได้ให้ทำใจไว้ก่อนอะไรประมาณนี้แหละเนาะ แล้ว mindset เราต้องดีนะ เช่นแบบว่าเราต้องขวนขวายหาความรู้ อ่า แนวเชิงบวกทั้งหมดแหละเนาะ เออ ถ้าเรามี mindset ที่ดี แล้วก็คิดว่าตลาดเนี่ยมันก็มีให้เราบ้าง เราต้องเสียอะไรไปบ้างเนี่ย เออ ถ้าเราคิดแนวนั้นได้เนี่ย แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะ ผมว่าเราอยู่รอดในตลาดนะครับ ถ้าเป็น mindset ดีๆเนาะ โอเค อันถัดมาเนาะ money management นะครับ money management ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนะที่แบบมีความสำคัญถัดถัดมาแล้วกันเนาะ อันแรก mindset เราต้องดีเนาะ อันที่สอง money management ก็คือเราต้องเรียนรู้นะเรื่องของ ขนาด position ที่เราจะเข้านะครับ เรื่องของเรื่องของการเงินแล้วอันนี้นะเป็น money เนี่ยก็คือการเงิน management ก็คือการจัดการเนาะ การจัดการการเงินเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะว่าเอ้ยเรามีเงินต้นทุนเท่าไหร่เฮ้ยเราเราเสียได้เท่าไหร่เฮ้ยเราถ้าเราเสียเท่านี้แล้วเรา เราจะต้องทำกำไรเท่าไหร่เพื่อที่ให้ได้เงินคืนมานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ อ่า อันต่อมาเนาะเรื่องของพอเวลาเข้า position ไปแล้วเฮ้ย ไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่ มีความเสี่ยงในการที่เราจะเสี่ยงเนี่ยดีไหมอ่านี่คือเรื่องของ risk to reward ratio นะครับ แล้วก็จุด take profit ตรงไหนดี แล้วก็ตัวเรื่องของการ stop loss เอ้ยเป็นแนวไหนดีนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะอ่ะเรื่องถัดมานะครับ อันที่สามนะครับ M ที่สามเนาะก็คือ method นะครับ method อันนี้เนี่ยบางคนนะให้ความสำคัญน้อยนะครับ เพราะว่าไอ้สองอันแรกเนี่ยถ้ามันมาดีแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของ method เนี่ยมันเป็นแค่ part ประกอบอ่ะแต่ว่าผมเองนะสำหรับตัวผมเนี่ย method เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่ากราฟ pattern บางอย่างเนาะมันก็บ่งบอกอะไรให้เรานะครับอ่ะเรื่องของ Elliott Wave เนาะเออ pattern บางอันเนี่ยพอ Elliott Wave นับ wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปเนาะซึ่งก็เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่เขาวิจัยกันมานานนะผมว่าเราเองเนี่ยจะไปเบรกไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยผมว่ายากนะเพราะว่าเราเนี่ยถ้าเรายิ่งเราเป็นตัวใหม่ๆอยู่ในตลาดนะอย่างผมเพิ่งเข้ามาหรือเพื่อนๆคนไหนเพิ่งจะย้ายมาเป็นเทรดเดอร์อย่างเงี้ยเอาเป็นว่าพวกนี้เนาะฟังไว้จำภาพแล้วเฮ้ยบางทีภาพในอดีตมัน represent อนาคตได้บางอันก็ได้นะเออจริงๆอันนี้นะพูดจริงๆเท่าที่อยู่ในตลาดมาก็มันก็ใช้ได้อยู่นะอ่ะอีกอันนึงนะก็คือ indicator นะ indicator อย่างในคลิปเก่าๆเนาะที่ผมทำทำไปเนาะเออมันก็จะมี indicator เยอะแยะมากมายก่ายกองนะซึ่งเอาเป็นว่ามันมีสูตรเอ้ยตรงนี้เข้าอันนั้นบอกลงอันนี้บอกขึ้นอะไรเงี้ยเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆเล่าไปแล้วกันเนาะอ่ะสุดท้ายนะหมดแล้วสไลด์ก็มีอยู่แค่นี้นะครับเอาเป็นว่าในคลิปที่ผ่านมานะเดี๋ยวผมขอสรุปรวบยอดย่อยให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะก็คืออย่างนี้นะครับให้ยึดหลักนะครับใน อี พี หนึ่งเนี่ยให้เราเข้าใจหลักของ สาม เอ็ม ไปก่อนนะครับอันแรกก็คือจำไม่ได้อะไรวะเนี่ย <laughs> อันแรกคือ mindset นะ mindset เราต้องดีนะค้นคว้าหาความรู้อ่ะค้นหาว่าเอ้ยจุดบกพร่องเราคืออะไรแล้วก็ไม่จมปักกับความเจ็บปวดอะไรเงี้ยนะครับก็คือสู้ต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ mindset ต้องดีก่อนนะครับอันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ money management money management ก็คือเรื่องของการบริหารการเงิน part นี้ก็สำคัญเนาะเป็น part ที่ทำให้เราเนี่ยไม่เจ๊งนะครับคือแบบว่าเรามี money management ดีๆเนี่ยคือคือ profit เราก็ได้อ่ะแล้วก็ตอนเสียเราก็ไม่เสียมากอะไรเงี้ยเนาะเออเป็นการเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับอันที่สามเรื่องของ indicator แล้วกันเนาะเรื่องของอ่า method นะวิธีการเข้าเฮ้ยจังหวะนี้ดีไม่ดีอะไรเงี้ยครับซึ่งเอาเป็นว่านะในท้ายคลิปเนี่ยผมเองเนี่ยเท่าที่ไปดูมาเทรดเดอร์ที่เขาแบบว่าประสบความสำเร็จนะครับเขาก็จะให้ความสำคัญกับ mindset ก่อนนะครับต้องมีวินัยประมาณนี้เนาะอันที่สองเนี่ยเรื่องของ money management ต้องดีนะครับอ่าอันนี้นะคู่คู่อันนี้เนี่ยบางคนให้ weight เท่าๆกันอ่าสามสิบ สามสิบเอ้ยหรือหกสิบ สามสิบอ่าแล้วก็ method เนี่ยเอาแค่สิบอะไรเงี้ยครับก็เป็นว่าในเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะ weight น้ำหนักกันเลยนะครับอย่างของผมเองโดยส่วนตัวนะผมให้เท่าๆกันทั้งหมดนะครับก็ต้องควบคู่ combine กันเนาะถึงจะเทรดได้โอเคประมาณนี้เนาะเอา เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาเป็นว่าท้ายคลิปนะครับถ้าเพื่อนคนไหนมี skill ในการเทรดยังไง หรือว่ามีแผนการเทรดอย่างเริ่มต้นยังไง หรือว่าเป็นเทรดเดอร์ที่เป็นกูรูอยู่แล้วนะครับ อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะสอนมือใหม่อย่างผมอย่างเพื่อนๆยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับโอเค ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio กันด้วยนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม